สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft Bedrock กันอีกเช่นเคยนะผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออนแอนิเมชันท่าทางการต่อสู้นั่นเอง โอเคนะคุณผู้ชมอันนี้ผมเข้ามาในเกมแล้ว ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปสอนลงให้นะผมว่า ผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันเท่าที่แบบได้ลอง test มาแล้วนั่นเอง พอเราเข้าเกมมามันจะมี2ไอเทมมี2อันนี้มา มันเหมือนเป็นแบบตั้งค่าอะไรพวกนี้เนาะ ตั้งค่าพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม อ๋อเนี่ย มันเป็นการตั้งค่าโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ ปรับแขนได้ อันนี้เกี่ยวกับพวกแอนิเมชันปะจอยทีมหมอ น่าจะเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย ผมเองก็ไม่รู้อะก็อันนี้คืออะไรอะยังไม่เข้าใจแล้วกัน ก็อาจจะมีเสียงรถและเสียงอะไรเข้าขอไปด้วยผมพอเราเข้ามามันจะมีช่องนี้มาให้นะผม เป็นหมัดนั่นเองไว้เราออกท่าแอนิเมชันเนาะส่วน status ต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีแบบอันนี้การชาร์จ mana หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะนี่ชาร์จ mana คือการกดย่อเนาะมันก็จะเด้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยชาร์จ mana อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะผมไม่แน่ใจอันที่สองจะเป็นวิ่งนะผมวิ่ง dash นะผมวิ่ง dash มันก็จะประมาณนี้นะอันที่สามนี้ปัญญาน่าจะเป็นพวกค่าสติปัญญาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แล้วก็จะมีหัวใจเนาะนี่เห็นไหมตัวเราอาจจะแบบขาดท่อนๆแบบนี้หน่อยนะผมต้องเข้าใจว่ามันเป็น Minecraft Bedrock เนาะซึ่งมันไม่เหมือนของ Java นะผมโอเคเรามาดูแอนิเมชันในการต่อยของตัวปกติกันเลยนะคุณผู้ชมประมาณนี้นะคุณผู้ชมนี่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 เห็นไหมการต่อยก็จะประมาณนี้เลย นี่นะ โอเคแอนิเมชันการต่อยก็น่าจะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม เรามาดูแอนิเมชันต่อไปนะผมก็อันนี้จะเป็นไอเทมที่เพิ่มเข้ามานะผมเราจะมาดูดาบกันดีกว่าคุณผู้ชม ผมจะไล่ดาบทีละเลยปั๊บปั๊บดาบพวกนี้ผมจะไล่ให้ทีละเลยเนาะคุณผู้ชม อาจจะรีวิวไม่หมดก็ขออภัยด้วยเนาะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีหนังสือธนูผมจะรีวิวเท่าที่แบบจะรีวิวให้ได้แล้วกันอ่ะจะรีวิวเท่าแบบเท่าที่จะรีวิวให้ได้อ่ะประมาณนี้เนาะโอเคส่วนไอเทมอื่นๆพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือไอเทมอะไรเนาะผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช้อะไร skill เหรอต้องเป็น skill คุณผู้ชม ผมเองก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ โอเคเรามาดูท่า อันแรกเลยละกันผมเล็งเป็นสมุดอ่ะ ปึ๊บ เป็นสาย assassin ปะ นี่การตีปกตินี่ฮะ นี่คือการตีปกติ กดชาร์จไม่มีอะไร ถ้าเรากดค้างอ่ะมี skill นะผมนี่ เป็นการเสกอะไรแบบนี้ออกมาเนาะโอเค ก็จะน่าจะประมาณนี้แหละเท่าที่รู้นะ เดี๋ยวผมขอปรับ นี่ก่อน อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรเข้าขออภัยนะคุณผู้ชมโอเค ส่วน item เวลาเราไม่ได้ถือมันก็จะเหน็บข้างแบบนี้นะผมดูสมจริงมากขึ้นนั่นเองนะ โอเค ส่วนไปละต่อมาเป็นโบธนูนะผม ถ้าถือก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมนี่ อาจจะยังบั๊กๆหน่อยนะคุณผู้ชมถ้าถือ นี่นะ โอเค ในแอนิเมชันปกติก็จะเป็นแบบนี้ลืมบอกไปพวกม็อบก็จะมีแอนิเมชันในการสู้ของมันด้วยนะผมนี่ฮะ golem ก็จะสู้กันแบบนี้ นี่ โอเค มาดูถ้าโบธนูง้างมันจะง้างแบบนี้เลย ยิงเข้าไป โอเค เหมือนก็ยังมี bug ๆอยู่นะเวอร์ชันยังไม่เต็มตัวนะผมอันนี้ก็เป็นเพิ่งอัปเดตมาล่าสุด ต่อไปเป็น crossbow นะผม crossbow น่าจะเป็นปืนหน้าไม้ ยิงไม่ออก อ๋อ โอเคน่าจะประมาณนี้นะหน้าไม้ ต่อมาคืออะไรอ่ะ โอ้ โอ้เดี๋ยวนะ คงไม่ใช่ผมคิดใช่ปะ Gatling เหรอ ดูนะอันนี้มุมมองที่หนึ่ง มันคือ Gatling นี่ฮะตัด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  Gatling ครับมันคือ Gatling มันคือ Gatling นะคุณผู้ชมอันนี้โอเค Gatling ต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่ของอาวุธดาบแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมหมวดหมู่อาวุธดาบอ่ะ นี่ดาบธรรมดานะผม ถ้าวิ่งก็จะประมาณนี้ผม มีการ dash ได้ด้วยเนาะ โอเค มาดูท่าฟันท่าแทง ตีสองครั้งครั้งที่สาม ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเรากดค้างอ่ะ นี่จะมีแอนิเมชันด้วยนั่นเองนะถ้าเรากดค้าง เรามาดูกันใหม่นะกดค้าง มี cooldown ไหมเนี่ยน่าจะมี cooldown นะ โอเค ก็เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเขาขึ้นเขาค้อกัน หรือทิปไม่อาบน้ำอะไรเงี้ยทิปน้ำไม่อาบ ต่อมาจะเป็นขวานนะผมแอนิเมชันขวานนะนี่ท่าถือ นี่ ในมุมมองปกติก็จะเป็นแบบนี้นะโอเค แล้วมาทดสอบกันว่าจะเป็นแบบไหนการฟันตีหนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้ง นี่ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชม ถ้าเรากดค้างอ่ะ นี่นะผมท่าฟาดแบบนี้เลย โอเค ขวานก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เรามาดูอาวุธต่อไปจะเป็น อาวุธคู่ ถ้าวิ่งอาวุธคู่ก็จะเป็นประมาณนี้ผมนี่มานาคอสเลย โอเค ท่าฟันนะผม ท่าฟันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ เย้ยโดนโดนโดนโอ้โห โอ้ติดสถานะด้วยผมขยับไม่ได้ด้วยเองนะ stun นะผมโดน stun กี่วิเนี่ยโอ้โหนานด้วย stun golem ค่อนข้างนาน โอเคเรามาดู skill กดค้างของอาวุธคู่ตัวนี้กันเลยดีกว่าเนาะ กดค้าง นี่นะผม โอเค น่าจะมีประมาณ ต่อว่าจะเป็นอาวุธดาบใหญ่นี่ดาบใหญ่ค่าถือโคตรเท่เลย นะดาบใหญ่ เรามาดูท่าฟันกันท่าวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเรากดค้างอ่ะจะเป็นแบบไหน โอ้โห แบบนี้เลยอ่ะ ถ้าเรากดค้างก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แบบนี้เลย โอ้ stun อันนั่งย่อน่าจะเป็นการ repair หรือปะ ที่แบบการแบบป้องกันอะ ต่อมาจะเป็นดาบเล่มนี้นะผมนี่ จะเท่หน่อยนะผมดาบเล่มนี้นี่ฮะ มันจะออกเท่หน่อยดาบนี้ แอนิเมชันในการฟันนะผม โอ้ผมเผลอกดค้างไป อันนี้คือ skill ของมันนะผม การกดค้างไปจะเป็น skill แบบนี้เลย skill มันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มืด ทันที อันนี้การฟัน นะ โอ้ยแย่แล้วผมโดน stun โดน stun mod ตัวนี้ไม่ดีอย่างนึงก็คือมันกลางคืนแล้วมัน lag มาก นี่ผมพวก monster ก็จะมีประมาณนี้เลย โอเคเราไปดูอาวุธต่อไปเลยดีกว่านะผมจะเร็วๆหน่อย ต่อไปจะเป็นตีศูนย์นะผมตีศูนย์ ถ้าถือแบบนี้ ถ้าฝั่งหลัง โดน stun lag ด้วย ไม่ใช่แค่โดน stun lag ด้วยคุณผู้ชม lag ด้วย ทับคิวแป๊บแหลก โอเค ท่าแทงตีศูนย์ก็จะประมาณนี้ผม ถ้ากดค้างอ่ะ เป็นการม้วนตัวนะผมอาวุธตีศูนย์ทั่วไปแหละ ต่อมาจะเป็นอาวุธนี่นะผม ขอเสกก็เลยก่อน เอ้ย อันไหน อาวุธตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ผมมันท่าวิ่งก็จะประมาณนี้เลย เจ้าเอ้ยโดนอีกแล้ว ได้ ดีนะไม่โดน stun ปั๊บ ผู้ชมนี่นะ ถ้าเรากดค้างอ่ะ skill ก็จะประมาณนี้เลย ปั๊บนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม โอ้รำคาญจังเลยพวกรถซิ่งเนี่ย อันนี้จะเป็นท่ากรงเล็บ นี่นะกรงเล็บ ต่อมาจะเป็น skill ของท่ากรงเล็บนะคุณผู้ชมอันนี้ท่าวิ่งของกรงเล็บ เรามาดู skill กัน นี่ฮะกรงเล็บมันจะเป็นประมาณนี้ โอเคมาถึงอาวุธสุดท้ายละ ปุ๊บ โอ้โหอารมณ์คล้ายๆ Gatling นะแต่ไม่น่าใช่ โอ้โห ไปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม ตีหนึ่งที หนึ่งที ที อ้าวค้าง โอเค ค้างเลยคุณผู้ชม <laughs> เล่นกับค้างเลยอ่ะดูดิ โอเค การ parry นะผมเนี่ย กดค้างอ่ะ ปึ๊บ เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างยิงอะไรสักอย่าง แต่เหมือนแบบ เครื่องผมไม่ไหววะ เหมือนกับเครื่องผมไม่ไหววะคุณผู้ชม มันเลยแบบไม่โหลดอะ อ๋อนี่ไง ยิงปืนใหญ่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเค ถ้าชอบนะผมคุณผู้ชมน่าจะมีประมาณนี้แหละเท่าที่รู้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายคุณผู้ชม นี่ปืนเล่นลิงกระลิงกระลิงกระลิงต้ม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 บ๊ายบายครับ
Oh, jangan lanjut chat, nanti laba. Serlok saja kau di mana baku dapat. Adekku bagus ini kak, sumpah sama unika. Jangan bikin pusing, saya pusing karena umur sutu. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari toko. Mendingan di Inggris, di Paris, di Jerman. Pasti.